สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ LANNA ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสั้นที่อยากให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ชื่อเรื่องก็คือผ้าเช็ดหน้าแห่งความกล้า หรือว่า The Handkerchief of Courage ก็คือว้าว <laughs> ชื่อน่ารักจังเลย แนวคิดก็คือกำลังใจเล็กๆที่เปลี่ยนคนให้กล้าหาญเรื่องเยอะ โอ้ <laughs> ขอโทษนะคะ กำลังใจเล็กๆที่เปลี่ยนคนให้กล้าหาญ กล้าหาญ ไม่รู้จักภาษา เรื่องย่อก็คือนิ้งเป็นเด็กหญิงขี้อายมาก เธอไม่กล้าแม้แต่จะยกมือตอบคำถามในชั้นเรียน วันหนึ่งเธอพบผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆที่ปักรูปดอกทานตะวัน โอ้ ดอกทานตะวัน ไว้อย่างสวยงามในกระเป๋าของเธอ มันเป็นของขวัญจากแม่ที่แอบใส่ไว้ให้พร้อมโน้ตเล็กๆว่า ดอกทานตะวันจะหันหาแสงอาทิตย์เสมอ น่ารักจังเลย หนูเองก็มีความกล้าหาญในตัวเช่นกัน นิ้งเก็บผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นไว้ในกำมือตลอดเวลาที่รู้สึกประหม่า ราวกับว่ามันเป็นเครื่องรางแห่งความกล้าหาญ เธอเริ่มยกมือตอบคำถามเล็กๆ และในที่สุดเธอก็สามารถพรีเซนต์งานหน้าชั้นเรียนได้อย่างมั่นใจ โดยมีผ้า ขอโทษนะคะ โดยมีผ้าเช็ดหน้าแห่งความกล้าอยู่ในกระเป๋าเสื้อเสมอ ว้าว น่ารักมากค่ะ ก็คือคุณแม่ของน้องคนนี้เขาก็จะมีวิธีให้น้องคนนี้ ไม่ใช่กลับมา แต่ว่าเริ่มเข้าสังคม <laughs> ใช่ไหมคะ เริ่มคุยแล้วก็เริ่มตอบในชั้นเรียนก็คือน่ารักมากเลยนะคะ ข้อคิดก็คือกำลังใจเล็กๆจากคนใกล้ตัวสามารถสร้างความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ได้ ว้าว น่ารักมาก ใช่เลยนะคะ ก็คือคุณแม่คนนี้เก่งมากเลย ใช่ไหมคะทุกคน แล้วถ้ามีใครดูก็ขอบคุณมากนะคะ แค่นี้นะคะสำหรับเรื่องสั้นของวันนี้ แล้วขอบคุณที่ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ